ครับ อ๋อ เส้นหลบทางหลวงเนี่ยออกมานี่เลยลัดมานี่ลัดมานี่เลย
ผมนายวิเชียร เคหหาร รองนายกเทศมนตรีเทศบาลสร้างคอม รู้สึกเป็นเกียรติอย่าง มาเป็นประธานในของประชาชน ในเขตตำบล
จังหวัดไทยช่วงเทศกาลปีใหม่ 2500 ได้กล่าวรายงานไปแล้วนโยบายหนึ่งก็คือในเรื่องของปีใหม่ของประชาชนได้เที่ยวปีมี ปัญหาเรื่องอุบัติเหตุภัยนะครับก็ฝากดูแลลูกหลานพี่น้อง
รับต่อ มีเยอะครับมีเยอะของเยอะ นี่ก็เบาเหมือนกัน
นพวัฒน์ สิงห์ศักดา
เดี๋ยวขับรถชิดซ้าย
ครับผมเหมือนจะเป็นของตัวเองนะครับสวมหมวกกันน็อกนะครับ สั่งหยุดได้เลยสั่งหยุดได้เลย
สำหรับเสื้อนะครับได้รับการสนับสนุนจากเทศ